สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ ในขณะนี้ผมอยู่ที่มูลนิธิธนาคารเพิ่มบุญนะครับ พอดีมีศพที่ไม่ค่อยจะมีสตังค์เท่าไหร่เลยครับ มาขอโลงศพกับมูลนิธิธนาคารเพิ่มบุญครับ เวลานี้กำลังเอาศพ ลงโลงนะครับ ครับ ศพที่อยู่ที่ผ้าเขียวนะครับ กำลังเอาศพลงโลงนะครับ ครับหน้าครับพวกเราก็สาธุ อนุโมทนาให้ดวงวิญญาณเขาจงมีความสุขความเจริญ ในภพในภูมิในชาติต่อไปนะครับ เอาศพลงโลงแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเอาฝาปิดนะครับ ที่มูลนิธิธนาคารเพิ่มบุญ แถว บางบอนนะครับ หมู่บ้านเจริญสุข ครับขอขอบพระคุณเจ้าหน้าที่มูลนิธิ ทุกท่านนะครับที่ได้นำ โลงมาให้ครับ ใครไม่มีโลงก็มาขอรับโลงที่นี่ได้เลยนะครับโลงศพ ครับตอนนี้ เจ้าหน้าที่ก็ทำการปิดโลงนะครับ สาธุนะครับ ครับเป็นบุญเป็นกุศลบังเอิญผมก็มาทำบุญที่โลงศพพอดีนะครับ จังหวะที่เขามาขอโลงศพพอดี ก็ได้มีโอกาสได้ทำบุญโลงศพด้วยนะครับ ครับนี่ก็เป็นบุญเป็นกุศล ครับของท่านที่ทำบุญทำกุศลนะครับ สะเดาะเคราะห์สะเดาะเข็นไปท่านที่ตายไปแล้ว ก็ขอให้ดวงวิญญาณจงไปสู่สุคติภพนะครับ อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโนอุปาจิตวานีรุจันเต สังวูปัสโมสโขนะครับ ขอภพภูมิชาติที่ดี ครับจิตเตสังกิริเตสุคติปาติกังขานะครับขอให้ดวงจิตและดวงวิญญาณนี้ จงไปสู่สุคติภพนะครับจิตไม่เศร้าหมอง มีสุคติเป็นอันต้องหวังนะครับ และขอแสดงความเสียใจกับท่านเจ้าภาพนะครับ มูลนิธิธนาคารเพิ่มบุญก็ได้บริจาคโลงศพนะครับ โดยการนำของท่านประธาน ศักดิ์ชัยศักดิ์เดชะมณีนะครับ ตอนนี้ได้เวลายกศพขึ้นรถแล้วครับ เพื่อจะนำไปที่จังหวัดไหนครับเนี่ย ฮะ อ๋อไม่ทราบเหมือนกันใช่ไหมครับ ครับขอ บุญกุศลนี้จงบังเกิดกับธนาคารนะ <laughs> ครับ ครับ
อันนี้ไปจังหวัดอะไรคะเฮียเขาถาม เราไม่ไปจังหวัดอะไรเฮียเขาถาม
ครับผม ครับตอนนี้ก็ได้นำ โลงศพขึ้นโลงนะครับ ขึ้นรถนะครับขึ้นรถตู้นี่หมายเลขทะเบียนอะไรนะครับ ครับเดี๋ยวดูหมายเลขทะเบียนรถตู้ ครับอนุโมทนาสาธุนะครับท่านที่ อยู่ไปก็ ปฏิบัติภารกิจไป ท่านที่สูญเสียไปก็ไปอยู่ในภพในภูมิที่ดีครับ ครับอย่าไปกลัวครับอย่าไปกลัวนะครับทุกท่านนะครับ ก็ถือว่าเป็นหน้าที่ นะครับเกี่ยวกับเรื่องสังขารทั้งหลายทั้งปวงนะครับเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน ครับอย่าไปกลัวอย่าไปเสียวหรือว่าจะไปหวาดวิตกอะไรนะครับ ความแก่เกิดแก่เจ็บตายนี้เป็นมรดกของทุกคนเลยครับ ทุกคนเกิดมาจะต้องได้รับมรดกชิ้นนี้ กันทุกท่านทุกทั่วหน้านะครับในขณะที่อยู่เป็น ครับในขณะที่อยู่เป็น มนุษย์ในขณะที่อยู่เป็นผู้เป็นคนนะครับต้องมีสติตั้งมั่นอยู่ในมหาสติปัฏฐานสี่นะครับ ในขณะที่ท่าน ครับ ตอนนี้ชื่อนะครับ ครับตอนนี้ก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันนะครับในการสร้างบุญสร้างกุศลนะครับ ไม่ต้องไปหวาดวิตกเห็นโลงผีโลงศพนะครับอนุโมทนาสาธุนะครับขอให้ดวงวิญญาณของ ผู้ที่ล่วงลับวายชนไปแล้วไปสู่สุคติภพนะครับบางท่านเห็นศพเห็นอะไรนะครับ ก็นึกหวาดกลัวเอ้าหมายเลขทะเบียน7457นะครับ2พุทธเท่าจอจาน7457นะครับหมายเลขทะเบียนรถนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่บุญกุศลนะครับ7457ครับก่อนนี้ก็กำลังจะเดินทางกลับ ต่างจังหวัดทำท่าทางเมื่อคืนนี้บอกว่าอยู่ในช่วงดึกๆนะครับที่ศพได้เสียไป ครับ ผมเองก็มีโอกาสมาได้ทำบุญที่โรงศพ พอดีก็ได้มีโอกาสได้ เห็นแล้วก็ได้ส่งจิตอัน ที่เขาได้ละจากโลกนี้ไปก็ส่งไปสู่สุคติภพนะครับ ขอให้โชคดีมีชัยนะครับทั้งผู้อยู่แต่ผู้ล่วงลับไปแล้วขอให้สู่ภพภูมิที่ดีนะครับ แต่นำศพไปประกอบศาสน พิธีต่อไปนะครับ อ้าวครับ ที่มูลนิธิธนาคารเพิ่มบุญนะครับ ตรงข้ามกับหนองใหญ่ ถนน กาญจนาภิเษกนะครับ อยู่ข้างๆอยู่ตรงเยื้องๆสำนักงานเขต บางแคนะครับ ศพนี้ไปจังหวัดไหนครับเนี่ย ฮะ
ตรงที่เขาเขียนในกระดาษนู้น
แล้วไม่ศพนี้ไปที่ไหนเนี่ย
จังหวัด
จังหวัดไหน
ผมไม่ได้ถามเขานะ
เหรอ
ที่เขาจดในกระดาษ
โอเคครับครับ ครับ เจ้าหน้าที่มูลนิธิก็ไม่ได้ถามเหมือนกันนะครับ เอาละครับ ขอจบเฟซนี้ขอให้เป็น พุทธบูชาธรรมบูชา สังฆบูชาสำหรับผู้ที่ ยังมีชีวิตอยู่นะครับ ขอให้ท่านทั้งหลายจงมีความสุขความเจริญนะครับ จะเห็นใครตายหรือเห็นศพตายครับ ก็สาธุนะครับ ขอให้ดวงวิญญาณจงไปสู่สุคติภพนะครับ ทุกท่านนะครับ